พอดีว่าจะไปเก็บวัตถุดิบแปลกอย่างหนึ่งบนดอย โรงนึ่งเมี่ยง
อุ้ยน้ำเย็นเลย
ธรรมชาติสวยๆนะครับนะอ๋อมันจะหล่นกับพื้นอย่างนี้นะพ่อเขาจะออกมาจากเมล็ดแบบนี้
เอามาเละ
โอ้ มันเป็นหนามอันนี้ระวังหนามนะทีละคนนะครับเพราะว่าสะพานไม้เขาเล็กนะเป็นแบบนี้นะครับนะ
ใช่
ครับ สู่บ้านปางบง เทพเสด็จ สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้ผมก็พาเพื่อนมาที่เทพเสด็จกันอีกแล้วกับบรรยากาศสวยๆในวันนี้นะครับแล้วก็มาทักทายสาวงามในวันนี้ครับ สวัสดีเจ้าน้องแพรวาว้าวมาครั้งแรกเนาะ
สวัสดีค่ะ มาครั้งแรกค่ะ
ครับพวกพี่ก็มาครั้งแรกกันเหมือนกัน
อืม
พอดีว่าจะไปเก็บวัตถุดิบแปลกอย่างหนึ่งบนดอย
อะหยังก็บ่ฮู้เนาะ
ยังไม่บอกนะเพราะว่าพี่ก็จำชื่อไม่ค่อยได้ต้องมาสอบถามเจ้าถิ่นเนาะ
โอเคค่ะ
ครับมาทักทายสวัสดีครับไอ้บอยครับสวัสดีคุณพ่อครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คุณพ่อไงครับเนี่ย
เนี่ยป้อยังครับผม
พ่อบุญยังครับ
พ่อยัง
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 พ่อบุญยังครับ
พ่อยัง
บุญยังเนี่ย
อ๋อทักทายคุณเอียงด้วยครับนี่
สวัสดีเจ้า
วันนี้เราจะไปเก็บอะไรครับไอ้บอยครับ
หน่วยอย่างก็ปยัง
เนื้อปลากิ้งครับ
เนื้อบักกิ้งกับดอก
กับดอกปิ้งฮะ
ดอกปิ้ง
ดอกปิ้งหน่อยปะกิ้ง
หน่วยบักกิ้งดอกปิ้งโอ้โหโอ้โห
ดอกปิ้ง ข้องจ้องขนาดนะ
โอ
คล้องจอง้มากแล้วก็ชื่อแปลกหู
ครับ
ไม่เคยได้ยินเลยแล้วก็น่าจะแปลกตาด้วยเนาะเดี๋ยวให้คุณพ่อนำทางแล้วกันเนาะคุณพ่อยังนะ
ครับ พ่อบุญยัง
พ่อบุญยังครับขอบคุณมากครับเนี่ย
เก็บมาติดมันหลวงมาให้เนาะ
เจ้า
ครับเอาที่มันลนนะปะยัง
มันหลวงแล้วมันแบะมาเลยนะเอาไป
โอ
ว้าว
แกนในมัน
้ได้เลยครับป่ะ
จัดไปเดิน
จัดไปเลยครับขอบคุณมากครับนะ ก็เป็นวัตถุดิบที่แปลกอีกชนิดหนึ่งที่จะพาเพื่อนๆไปรับชมในวันนี้นะครับ
ต้องให้ว่าจำได้เหรอดอก
โอ้โห
จิ้ง
ดอกปิ้ง
ดอกปิ้ง
ดอกปิ้งกับมะกิ้ง
มะกิ้ง
โอ้ธรรมชาติบ้านนี้สวยนะไอ้บอย
ครับผม
บ้านอะไรนะครับเนี่ย
บ้านปางบงครับ
บางบง
บ้านปางบงนะ
ปางบงอันนี้ปอก
อันนี้อย่าง
ครับ
แต่ว่าไอ้บอยใช้เนี่ย
พูดเมี่ยงไปหรือวะครับ
อ๋ออันนี้คือ
เอาไปละ
ไปเรียบร้อยแล้วครับ
เมี่ยงไปแล้วนะ
ทางนี้ล้างเรียบร้อย
ครับโอ้น้องมาต้อนรับ
โอ้ใบชา
นี่ไง ใบชานะครับนี่ไง
แต่มันเป็นห่อใบชาแก่เนาะถึงชา
ครับ เมล็ดกาแฟครับเห็นไหม
แต่
ว้าว
ชักเลย
โอ้ธรรมชาติบนนี้สวยงามเลยน่ะดู หมอกปกคลุมภูเขาข้างบนนู่นนะครับ โอ้โห
เย็นโดย
เนาะ
ค่ะ
น้องแพรวานี่ได้กอดอกนะเย็นใช่ไหม
เย็น
ครับ
เย็น
ไปทางนี้
อ๋อไปทางนี้
ครับผมมือปอบุญยังนำไปครับ
ว้าวให้
ได้แล้วครับ
เส้นทางไปเอาหน่วยบักกิ้งครับ
มาตัวเองลุงไปเลยเหรอวะ
ครับไป
ตาม ตามงามไป
เนี่ยในบ้าน
ว้าว
บ้านลุงว้าว
ในห้องครัวเขากำเดียวนะครับ
บ้านโบราณมากพี่เบียร์
บ้านก็ยังบ้านเก่ายังเป็นบ้านไม้เนาะคนเมืองเก่าแก่เลย
นี่บ้านแรกเราอยู่ตรงนี้
ครับ
อันนี้
อ๋อ
ไม่ วัว
ห้องครัว
โอ้
นี่คือว่าตัวเมี่ยง
ได้บริการนะเนี่ยเนาะ
ไปทำอาหารที่
เมี่ยง
นี่โฮงนึ่งเมี่ยงครับ
นี่นะ
นี่พอนี่
ครับ
โฮงนึ่งเมี่ยง
พอเก็บกิ้งมานี่
โอ้โห
โอ้
อื
ว้าว
นี่อันนี้คือ
ว้าว
โรงนึ่งเมี่ยง
ทำอาหารนี่ก็ได้
ว้าว
นี่เดี๋ยวเขาจะโบ๊ะออกดูในเนี่ยต่ำที่
ก้า
อันนี้คือหน่วยอะไรครับพ่อ
นูกิ้งนะกิ้ง
หน่วยมะกิ้งเลยอ่ะ
มากิ้ง
อันนี้
เคย
ว้าย
คือแบบแห้งแล้วเนาะ
หัน
นี่แบบรวนละ
อ๋อโอ้
เอา
หน่วย
สวยอ่ะ
ตั้งในมัน
มันจะยังโยนมาพักมนเนี่ยจักพักมนก่อน
เจ้า
หน่วยใหญ่ละ
ไป
ถ้ามันแก่แล้วมันจะตกหลวงลงมาแต่เขา
ครับ
ชีพเดินว่าอยู่ปล่อยไม่สูง
ว้าว
ไปเก็บ
เดี๋ยวไปพอ
เดี๋ยวเราต้องไปเก็บเนาะแต่ผม
ไปเก็บตีมันล่วงเลยเนาะ
กำลังติดใจ
ค่ะ
นี่
เนี่ยหม้อนึ่งมากเลยเนี่ย
วันหนึ่งวันหนึ่ง
งามขนาดเลย
หม้อนึ่งเมี่ยงหรือเปล่าครับเนี่ย
หนึ่งเมี่ยงหนึ่งเมี่ยง
ว้า
ขอดูนะครับ
ว
หนึ่งเมี่ยง
โอ้โห
กระปุง
นึ่งเรียบร้อยแล้ว
นี่
อ๋อ
ว้าว
อันนี้น้ำมัน
อยู่ข้างในนี่จ้ะค่ะอ๋อนะ
นี่น้ำเมี่ยงเหรอครับ
เดินน้ำเมี่ยงน้ำเมี่ยงลงต้อง
นึ่งเรียบร้อยแล้ว
ครับขอบคุณมากครับพ่อ
มาก่อนนะครับ
โอ้โหวิถีชีวิตน่าค้นหาเนี่ย วิถีคนเมืองบ้านเราเนาะน้องแพรวาครับ
ค่ะกำลังเกยหัน
อันนี้ต้มนอนหรือเปล่าเนาะ
รถนอเดี๋ยวกินน้ำพริก
ได้เลยแต่ว่าก่อนมาทำอาหารเราจะไปเก็บหน่วย
แต่เผาก็ได้นะนอนเนี่ยหวาน
บักกิ้งเนาะ อ๋อครับ
เผาก็ได้
โอ้
จีผักชีอย่าเรียกผักชี
<laughs> ชื่ออะไรครับ
ผักชีครับ
ผักชีอ๋อ
ผักชี
ชี
น้องผักช
รัก
ี
ผักชี
อ๋อหอย
มันที่ว่าไข่มาสกีเท้า
ครับ
เอาใส่กล้วยเลย
โอ้น่ารักน่าชังนะผักชีป่ะ
ด้านกล้วยเลย
ป่าตามคุณพ่อ ยังแล้วก็พี่บอยน้องไพวาไปครับ
ครับผม ไปเลยครับ
ดูธรรมชาติสิ
โอ้โห
ว้าว
นี่มีน้ำไหลผ่านตรงนี้ด้วย
ชอบ
<laughs> ว้าวนี่น้ำใสมากเลยอ่ะ
อุ้ย
มาก
โอ้
แต่พวกโลกปลา
คุณพ่อ
อุ้ยน้ำเย็นตัว
ครับพวกโลกปลา
อัน
เอง
เนี่ย
นี้มีปลาครับพ่อ
นี่ครับ
มีปลาด้วยนะ
มีปลาก้างปลาอะไรเนี่ย
ปลาก้างนะโอ้นี่หน่วยแล้วเนี่ย
กระทกโลกป่า
อ๋อ
โคโลโคโล
โอ้ยมี
ครับ
จะเขาปลาโคโลโปกแล้ว
ปลาก้างตัวเอง
นี่เราก็ต้องเดินผ่าน
แต่มันเปรี้ยว
เส้นน้ำลำธารตรงนี้น้ำธรรมชาตินะน้ำใสมากครับ
ใส่ขนาด ว้าว
ที่นี่เรายังไม่เคยมานะมาครั้งแรกนะครับนะน้องไพวาก็ตื่นเต้นละ <laughs> ครับ
สนุกโลกเย็นเนาะ
ว้าว ห้องครัวก็โบราณครับไอ้บอย
ครับผม
ชอบชอบชอบ
ชอบมากชอบมากครับ
ยืนกันสามคน
เกือบไป
สวยเลย แต่ละคนหุ่นดีทั้งนั้น
เกือบไป อ่ะ เมื่อกี้มายืนกัน3 คนเกือบล่ม อ๋อ
อันนี้เอายำอร่อย
เมี่ยงเนี่ยยำละเดี๋ยวได้กินเนาะดูนะเดี๋ยวแม่ยำละ
เมี่ยงนะ
อ่
ได้ครับพ่อ
ย้ำไม่รอแล้วครับ
แม่ยำละ
ยำนี่คือใช้ยอด
ยอดอ่อนๆใบอ่อนๆนี่
อ่อน ได้เลยพ่อ
ซา
โอ้
ว่าซาใบเมี่ยงนี่
ชาใบเมี่ยง
น้องไพวาชอบกินกระเจ้า
มาเคยกิน
ไม่เคยกินต้องจัดนะครับ
เอาเดี๋ยว
ผมยังต้องจัดนะ
ฉัน
เอาปลากระป๋องแปลงน้ำมันเนี่ย
ได้เลยครับ
ปลากระพงแทงน้ำ
โอ้โหธรรมชาติสวยๆนะครับนะนี่ไหม
เก้ามันอะอยู่ในเราลงน่ะเรายังไม่เห็นเลยมันเลย
เดี๋ยว
น่ะ
บักกิ้งนะปอเนาะ
จริง ใบใหญ่ๆเนี่ย
ภาษากลางนี่เป็นห้องว่าอย่างครับ
จริงนะครับ
มะกิ้งนะเนาะ
กิ้ง
ภาษากลางมะกิ้งภาษาเมืองเหนือบักกิ้ง
มาคงจักสักถือ
ครับ <laughs>
ใบใหญ่
ชื่อแปลกมากเลย
เอ้ยมันเยอะเลย
ก็ระหว่างทางเราก็จะเจอกับ
นี่มันเป็นสวนกาแฟนะครับผสมผสานนะครับ
เมล็ดกาแฟ อ๋อ
มันเลยทำให้รสชาติของกาแฟเทพเสด็จนี่แตกต่างจาก
ครับ
อะไร
ที่อื่นนะครับ
นี่เห็นไหม
ไปพูลังกา
ในภูลังกาไหม
ครับผมเอาเห็นหน่อยเอาเห็นหน่อย
วันนี้เป็น <laughs> ได้ครับ ก็พี่บอยก็พามาแต่ละสถานที่ไม่ผิดหวังนะครับเสพติดธรรมชาติสุดๆนะโอ้ ขอบอกว่าบ้านเราไม่ธรรมดานะครับ
อันนี้ นี่ลูกกาแฟเนี่ย
โซนเทพเสด็จนี่จะเป็นป่าทึบป่าเขียวนะครับเห็นไหม
อันนี้ กาแฟ
อันนี้
บรรยากาศโดยรอบเห็นไหม ครับเขาอนุรักษ์ป่านะ
นี่เมื่อกี้มันอยู่ตรงปลายไม้มัน
ว้าว
อยู่สูง
โอ้
โอ้ my god
โอ้
สูง
ปลายหนุนด้วย
ครับ
เห็นมัน
ปุ่น
อันนี้ต้นมันนะครับต้นใหญ่เนี่ย
พอเห็นมันร่วงลงมา
ฮะ
ต้องเก็บที่มันร่วงเนาะ
ที่พ่อจี้ตะกี้เนี่ยต้นเก็บที่มันร่วงครับ
ต้นบักกิ้งเนาะ ครับ
เพราะว่าขึ้นไปได้ครับ
ตรงไหนเนาะ
อ๋ออ่ะเดินตามไปเรื่อยๆ
นี่มันร่วงเนี่ย
หันร่วง
ไปดูหน่อย
เห็นไหมดูที่มันร่วงตรงนี้
ต้นใหญ่เหมือนกันนะพ่อเนาะ
มันเป็นเกลือ
ครับ
มันร่วง
เก็บเลยเก็บเลยน้อง
อ๋อมันจะหล่นกับพื้นอย่างนี้นะพ่อ
แล้วก็พื้น
อ๋อ
โอ้มีลูกอย่างนี้ไงครับโอ
เอ๊ะให้ลูกในมัน
้
อ๋อ หน่วยใหญ่
ในมัน
เอาไหนมัน
เราจะใช้แค่เมล็ดนะพ่อเนาะ
เนี่ยไปแช่ไปล่างหน่อย
อ๋อเป็น
แปลก
อ๋อ
ลำเจ๊
แปลกแปลก
หน่วยมันยังบ่ฟักเลยด่ะ
ฟักเนี่ยไหนข้อมูลเลยเนี่ย
อ๋อลูกจะเป็นแบบนี้นะครับพ่อ
ลูกเนี่ยลูกมนเนี่ย
แต่ไอ้ที่เราใช้เป็นเมล็ดแบบนี้
โห
ครับ
กันเนอ
อ๋อเก็บ
โอ้
ร์ว่า
ใส่ซ่า
แปลกแปลก
ลื่นนะลื่นนะเกยซ่าเลย
ใส่ซ่า
ครับเก็บก่อนเก็บก่อนอ่ะ
เดี๋ยวไปล่าง
เดี๋ยวเอาไปล่าง
เราซ่ามาตั้งแน่
ไพว่าเก็บก่อนจ้ะนี่
สาวเมืองครับเปิดซ้ำจ่างครับ
โห
แต่ว่ายแรงไปตั้งหลัง
<laughs>
ลูกกิ้งลูกกิ้ง
อันนี้
พูดถึงไหมนะ
พาไพวามาสัมผัสวิถีชีวิตหลากหลายรูปแบบนะครับนะ
ปุ่นจะเด่นนู่นน่ะ
ครั้งก่อนก็พากันมาหาปลาหาปูเนาะ
แม่นค่ะ
รอบนี้พามาเก็บลูกแปลก
หน่วยบักกิ้ง
ลูกกิ้ง
ตาชื่อแปลกนะครับ
ลูกกิ้งลูกกิ้ง
บะกิ้ง
บะกิ้งหรือมะกิ้งนั่นเองครับ
ลูกกิ้งลูกกิ้งลูกกิ้ง
งองูเนาะ
กิ้ง
ครับ
อันนี้ลูกหนึ่ง
นี่ ลูกมันจะอยู่ข้างบนนะพ่อเนาะ
เนี่
ครับ
ย
สูงมากเลย
ก็มันจะเป็นเครืออย่างนี้เนี่ย
ให้ขอไทยมาซื้อ
เนี่ย
นะครับเครือข้างในเนาะ
เห็นไหมเครือขึ้นนั่น
อ๋อ
เนี่ยเครือขึ้นนั่น
เป็นเครือแบบนี้นะพ่อ
เป็นเครืออย่างนั้นเลย
ครับ ว้าวนี่ โหต้นใหญ่มากนะพ่อเนาะ
มันจะขึ้นวันขึ้นมันจะขึ้นจากต้นไม้ไปอยู่ปลายหน่อยมัน
ครับ
นี่ว่าไปซื้อหันหน่วยรุ่มปั้นมันหลวงลงหมดเลย
แต่มันลูกมันอยู่สูงนะพ่อเนาะเราก็ต้องเก็บตามพื้นนะครับนะที่ร่วงหล่นลงมานะครับ
นี่หน่วยที่อยู่ที่เครือเนี่ยยกขึ้นมาหลวงไปละ
ครับ โอ้อันนี้คือเถาวัลย์ของบักกิ้งเหรอครับ
เถาวัลย์กิ้งเถาวัลย์กิ้ง
นี่นะยาวๆนี่นะ
เนี่ย ยาวๆเนี่ย
ว้าว
แล้วเราเดี๋ยวมันจะหน่วยเหมือนลูกบะโอเนี่ยมันร่วงลงมาเนี่ย
ลูกมันโตเหมือนกันนะพ่อเนาะ
โต
ลูกป่าไซส์เดียวกับลูกคล้ายๆลูกส้มโอไซส์ประมาณเดียวกันนะแต่พอร่วงลงมาน่ะ เนื้อเขาจะเปื่อยเสร็จแล้วก็จะ เม็ดเราก็จะเอาไปทำอาหารนะ
เนี่ยแต่ว่ามันร่วงลงมานี่พอเก็บไป
อ๋อนี่ไงนี่ไงเละแบบนี้เลยนะพ่อ
ร่วง
นี่พ่อเก็บไปแล้วเนาะ
เก็บไปแล้วที่กองอยู่ฮะไฟนั่นแหละ
ครับ
มันหล่วงมาละ
แปลกนะผมลงมาปุ๊บมันเนื้อมันเละนะพ่อเนาะ
เละมันแก่แล้ว
เห็นไหม เห็นไหมเละนี่
นี่มันก็พักมน
ครับ
นี่มันร่วงมาละนี่ละ
ว้าว นี่ก็ร่วงละนี่คือเก็บเมล็ดมาหมดละ
นี่มา นี่มันเละไปละ
ครับ
เอาขึ้นเอาไม่ได้รอมันร่วงอย่างเดียว
ครับโอ้แต่เสียวร่วงลงมาใส่หัวเราเหมือนกันนะพ่อ
นี่มัน
<laughs> เสียวเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยมันเละมันจะเด่นออกอย่างเงี้ยมันร่วง
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงครับ
เนี่ยนี่ไง
แต่ว่าเข้ามาเก็บเลยจ้ะ
นี่กล้ามออกนี่เห็นไหม
อ๋อนี่ต้นกล้าของมะกิ้งเหรอ
นี่มากิ้งนี่ออกนี่
อ๋อต้นแบบนี้นะพ่อ
นี่ออกไปเลยเนี่ยจะเป็นเครือ
อ๋อ
เอาวัน
เขาจะออกมาจากเมล็ดแบบนี้
เอามาเละมันขึ้นเป็นอย่างนั้น
เสร็จแล้วเขาก็จะเป็นเถาวัลย์ขึ้นไปเลื้อยบนต้นไม้
เอา เลยต้นไม้
ครับโอ้แปลกนะคุณเลี้ยง
นี่ งอกออก
อ้าวแปลกจริง
ไม่เคยเห็น
เอาไปปลูกเว้ยกลุ่ม
นี่ขึ้นมานี่ใบมันขึ้นละนี่
เออไปปลูกกลมๆ
ครับ
ขึ้น
ปะ
นี่ไงนี่
ละ
ไปปลูกไหม
พี่ปอไปปลูกปะ
เอาไหมเพราะรู้เจ้าอย่างวัดเนี่ยก็ตับว่า
เอาค่ะ
ครับ
เอาค่ะเอาไปปลูก
เอาอ่ะไพวาใส่เลยจ้ะ
ถามกับเมื่อกี้จะไปปลูกอ่ะ จะเลยจะกล้าเดี๋ยวไปบกออกนะ
ครับ นี่ ครับ
เดี๋ยว
ให้น้องไพวาเก็บก่อน
เอาไปปลูก
อันนี้มันเป็น
งอกมันงอกไปละคือมัน
โอ้
มันหวานขึ้นเก่านี่แหละ
ขอบอกว่าเป็นพืชที่แปลกตาจริงๆครับต้นเขาจะเป็นเถาวัลย์แบบนี้นะแบบนี้นะ
ไอ้นี่
แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเลื้อยขึ้นไป
อันนี้ถึงมัน ขาดนี่นะมันก็ไม่ตายแล้วมันจะออกหนอใหม่เนี่ย
ครับ อ๋อจะแตกยอดออกไปเรื่อยๆเนาะ
จะไป
ครับ คุณเลี้ยงเห็นหรือยังเถาวัลย์อ่ะ
แปลกมากเนี่ย
ใช่ใช่เห็นไหม
เรือบะกิ้ง
ครับ
โอ้ได้ขอต้นเหนือปลูกปังแป้งพ่อง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่ใช่เอาไปเป็นที่ระลึก <laughs> ที่ระลึกนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเป็นเถาวัลย์ข้างบนเห็นไหม นี่ไงคือต้
อ๋อ
โอ้เบียร์เนี่ย
นมะกิ้ง
นี่ไหน
อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว
หล่นมานี่ละหน่วยมันเสด็จออกน่ะ
ฮะ
ครับนี่ไง
นี่ฟักในฟักนอกมัน
มันเนี่ยทำดวงละแมงกินมั้ง
แมงเอาไปกินเรียบร้อยครับ
แมงกินเรียบร้อยแล้วนะ
เดี๋ยวกระรอกอ่ะ
มาตันหอกสักคำ
ครับ
กระรอกไปกินนั่นเนี่ย
โอ
มัน้ร่วง
ครับ
ของกินล้ำแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
มันรู้แมง
โอ้เจ๋วอ่ะพี่บอยผมชอบมากเลยอ่ะ มัน ชอบต้นมันเป็นเถาวัลย์นะครับเห็นไหม มันจะแบบ เลื้อยไปตามต้นไม้ใหญ่แบบนี้นะเสร็จแล้วเขาจะออกลูกข้างบนนะพ่อเนาะ เสร็จแล้วก็ร่วงลงมากับพื้น
แล้วก็
แล้วก็ใช้เมล็ดเนาะ
ถ้ามันล่วงลงมาเสร็จปุ๊บนี่เวยไผ่เวยมันครับ
นี่ได้
โล
ถ้าเขาจ้ากับหอกเอาไปเหี่ยครับ
อ๋อ
หวานเนาะ
<laughs> เจอ
อันนี้นี่เหลือเนี่ย
สัตว์ป่านะ
มันจะแง่นแกนไหนมัน
เหลือกับฟัก
ใช่ใช่ใช่
เนาะเนาะปอ
ปอได้สองแกน
นี่ได้แล้วคุณพ่อ
แกนไหนมันจะมัน
ครับ
มันเหมือนต่อเหมือนยอดบัวเลยว่ะพี่เบียร์
เนี่ย งอกออกตรงนี้ตรงนี้
ครับ
กับน้ำพริกนี่มันจะ
ต้องกินนะเพราะว่าเมนูนี้แปลกนะน้องไพวา
อ๋อเดี๋ยวแม่เ
เอาไปเผาใช่ไหม
เอาไปปิ้ง
ใช่ เอาไปปิ้ง
ดี๋ยวจะทำปิ้งให้
ได
ว้า
เดี๋ยวให้แม่ตำน้ำ
้
ว
พริกให้
ครับ
ว้าว
หนุ่ม
โอ้โหนี่คือ
เดี๋ยวเตรียม
กับผักลวกด้วย
สวนของพ่อ ยังเลยนะครับ
ครับผมบุญยังแน่นอนครับ
พ่อบุญยังโหสุดๆเลย
ยัง
ต้องคนบักเกาแต่ถึงจะหู้จักเนอะ
ครับ
พี่ปอเก็บไว้ให้ก่อนกินได้เนาะ
เก็บตอนที่จะไปปิ้งให้
นี่ ก็เป็น
ได้
บรรยากาศภายในสวนของคุณพ่อ บุญยังนะครับที่พี่บอยได้พามาสัมผัสในวันนี้นะครับ
มาด้วยผมเมื่อใดนะครับ
ครับ
เข้าโคตลอดครับผม
<laughs> พาเข้าป่าเข้าดอยตลอดเนาะเข้าป่าโคได้บอย
ครับ ครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะเก็บกันเรื่อยๆนะ ได้เจอพืชผักแปลกๆพืชพันธุ์แปลกๆนะเนี่ยมะกิ้งนะครับ ว้าว โอ้โห นี่ครับสังเกตว่าลูกมะกิ้งจะลูกไซส์ประมาณส้มโอเนี่ยนะครับประมาณแบบนี้เลย ครับ พอเขาหล่นลงมาปุ๊บ เราก็จะเอาเมล็ดไปทำอาหารนะครับ ซึ่งมีความแปลกตาครับเมล็ด
อยู่ตรงปลายนู่นมันเห็นมัน
ครับ โอ้ตัวนี้ใบตองกอหรือเปล่าเนี่ยไอ้บอย
หน่วยมันอยู่ แม่นครับ
เอาไว้ทำร่ม
ใช่นะเนาะ ใบตองกอนะ
แสงห้าง
นึกถึงบนดอยที่ชนเผ่าเลยนะชาวกะเหรี่ยงเขาใช้ใบตองกอน่ะ
ฝนตก ป่อไม้ยังไงก็เจ้า
มาเป็นหลังคาครับ
ไม่ตองนี่ไม้ยังไงก็
บังฝน
มุงบ้านมุงเรามุงป่ามุงอะไร
อ๋อไว้บังฝนหน่อยเวลามาสวน
อ๋อ
ครับ
ไปบางฝน
แบบนี้เลยตองกอนะ น้องไพวาก็เพิ่งได้มาสัมผัสนะ
โอ้หนักมากเลย ค่ะ
ตอนนี้พี่ติดเขาติดดอยอ่ะ ใช้ใบตองกอเนี่ยเป็นร่มครับ
อ๋อ
ใช่ช่วงนั้นก็จะเจอทากรุมด้วย <laughs> ครับ อ่ะก็
งามค่ะ
ตามคุณพ่อบุญยังไปต่อครับนู่น ครับ โอ้ธรรมชาติสวยๆ นี่ก็จะเจอต้นกาแฟนะครับ กาแฟนี่ขอบอกว่าเขาจะอยู่บนที่สูง
โอ้มีหลายลูก
อ๋อมีครับพ่อไหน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 ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่ นี่ นี่
ว้าว
อ้าว
นี่ไง
นี่ไงนี่อันลูกนั่น
สวยๆนะพ่อเนาะ
สวย
ครับ
กันไหนมัน
โอ้ นะครับ
นี่บอยตะกร้าใส่นี่เลย
สาวๆมาเอานี่เลยเดี๋ยวให้น้องไพวามาเก็บครับ
ไม่ต้องเขาเก็บ
ใส่ตะกร้า อันนี้คือพอมันหล่นปุ๊บมันจะเหลือแค่
แค่หน่วยมัน
เมล็ดนะพ่อเนาะ
มาเรียกมัน
เพราะว่า
ไอ้ใบนี่มันยุบไปแล้วเนาะ
ลูกมันจะย่อยสลายไปกับดินแบบนี้เลย
เดี๋ยวจะไล่ไป แล้วเดี๋ยวไอ้กระรอกอะไรมาเจอกลับไปกินหมดเลยเนี่ย
อ๋อตอนนี้เราต้องทำงานแข่งกับตัวกระรอกนะ
นี่
อ่ะแปลว่าจัดการพนักงานเก็บ
ไปทะเล
<laughs>
อุ๊ยออก
เอางอกออกไปใส่เลย
โอ้นี่ไงนี่เอาเผื่อเราไปปลูกที่บ้านนะ
เอา
ค่ะ
มะกิ้งนะ
เป็น จริง
หมดแล้วค่ะหมดแล้วก็
โอ้อยู่มาตั้งนานไม่เคยรู้ว่ามี
ลูกครึ่งเต้าม่วงเต้าอย่างกลมๆก็ยังเป็นได้หน่วยละ
พืชพันธุ์ชนิดนี้นะครับ
สวย
ได้เยอะเนาะ
เดี๋ยวไป
ได้เยอะแล้ว
ปลูกสวนตัวเขา
ครับ จ้ะ
ต้องใจหนักก็ค่ะ
เอาพอทำกินหนึ่งมื้อเนาะครับ
แล้วแต่ พ่อออกเยอะตกเยอะเลย
เยอะเลยนะแพรว่า
มันลงหล่นมาก่อนแล้วมัน
นั่นแสดงว่าต้นเครือนี่มันหนักเนี่ย
ครับ
ไปเลย
เนี่ย
มันเลื้อยเหมือนไอ้นี่นะเถาวัลย์
นะเครือมันนี่นะเครือมันเนี่ย
ครับเป็นคืออ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว มันจะเลื้อยตามต้นไม้ใหญ่นะพี่บอย
ครับแม่น
แล้วเขาก็เลื้อยเข้าไปนู่นบนที่สูงๆแล้วเขาจะออกลูกนะ ออกผลแล้วก็จะหล่นมากับพื้นแบบนี้
เนี่ยลูกเล็ก
เป็นอาหารของกระรอกนะครับนะแล้วก็เป็นอาหารของคนด้วย <laughs> ครับ
ๆนี่กินได้
นี่เห็นไหมเห็นไหมสังเกตว่าจะเริ่มออก
เลยเนี่ย ออกมาหน่อยๆเนี่ยออกนี่
เริ่มงอกแล้ว
เริ่มงอกออกมาแล้วสามารถไปปลูกได้นะครับ
นี่ดอกลิงลาวครับผมเริ่มออกดอกเสือ
ว้าวได้ความรู้จากคุณพ่อนะ
นี่ดอกลาว
เขาจะเอาไปปลูกปงกลุ่ม
ดอกลิงลาว
ได้เลยจ้าน้องไพวาครับ
ดอกลิงลาว
อันนี้คือดอกลิงลาวแต่ว่า
ยังไม่ออกฤดู
ดอกยังไม่ออกนะครับนะ
ไอ้ดอกที่มันเป็นปุ่ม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 ได้กัน
ใช่ใช่
ขมๆหน่อย
อ๋อ
มันจะขมๆแต่ได้ประโยชน์นะครับนะดอกลิงลาวนี่ให้ประโยชน์อะไรครับเนี่ย
มันปกตินี่พืชนี่จะมีอยู่หนึ่งสีเนาะ
สมุนไพร
ครับ
พืชใดสีใดสีนั้นมันก็ครับแต่ดอกลิงลาวเนี่ยเปิ้นมี3สีมีสีขาวมีสีเขียวมีสีม่วงเพราะฉะนั้นถ้าพืช5สีนี่เปิ้นฮ้องว่า
ครับ ครับ
phytonutrient
โอ้โห
เพราะฉะนั้นดอกเดียวเนี่ยครับได้3สีคุณประโยชน์สูงมากครับ
ว้าว สูงมากเนาะ
ดอกลิงลาวครับผมถูกต้องครับมี phytonutrient ในตัว
โอ้โห สังเกตว่ารสชาติเขาจะขมเนาะ
ใช่ครับขมๆอมหวาน
หวานเป็นลมขมเป็นยานะ
ถ้ากับลาบเหมาะครับ
เหมาะนะพ่อ <laughs> ครับ โอ้โห ครับหลังจากที่เราเก็บ ลูกมะกิ้งนะพ่อบอกว่าจะพาไปเก็บดอกปิ้งอีกนะ
เม็ดชา
ดอกปิ้งนี่คือเอาไปทำอะไรครับพ่อครับ
เอามาต้มมาลวกแล้วก็เอาไปยำ
ไม่กินก็
ว้าว
อ๋อลวกเราไปยำผัดก็ได้
อันนี้ ของสูตรโบราณจากคุณพ่อกับคุณแม่เลยนะ
ได้ เดี๋ยวไปเก็บอีกหนึ่งวัตถุดิบนั่นคือดอกปิ้งเนาะ
ค่ะ
ชื่อคล้องจองมากเลยไอ้บอยมะกิ้งดอกปิ้ง
แม่นครับผมกิ้งกิ้งปิ้งปิ้งอยู่นะครับ
ใช่ แปลกดีแปลกดีครับแปลกตาครับ
แปลว่าต้องกินคู่กัน
โอ้นี่สวยมากเลย
งามดู
เป็นเฟิร์นเป็นอะไรออกมาจากต้นไม้แบบนี้เลยนะ
ต้นเมียงอันนี้ต้นเมียงนะครับ
ต้นเมี่ยงเนาะ
ต้นชาแต่มันเป็นสายพันธุ์จากชาอัดสำนะครับ
ครับ ว้าว
ไปเอาดอกกิ้ง
ไปเอาดอกปิ้งกันดีกว่าครับ โอ้ต้นตองกอน้องเพวา
โอ้มันใหญ่อย่างนี้
นี่แหละ มันเป็นหนามอันนี้ระวังหนามนะ
โอ้
อ๋อ
ใช่
ใหญ่แท้
อันนี้คือเขาคุณประโยชน์ของเขาเนี่ยคือเอาไว้ทำร่มนะครับนะ
ค่ะ
กันแดดกันฝนนะ เนี่ยแหละเราใช้ใบเนี่ยทำหลังคาได้ครับหลังคาบ้านของชนเผ่าก็มี
แต่ต้นใหญ่ขนาดนี้
ครับแต่ต้นใหญ่จริงๆต้นนี้ครับ
เอาแหนมฮะน่ากลัวโทษวะ
ใช่
หน่วยมันก็กินได้นะครับ
แข็งมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
มันก็ขายแป้งไหน
โอ
หน่
้
วยบักก้อก็กินได้นะครับ
ต้อง กินได้เนาะเอา
ก็
ได้
ไปทำ
หน่วยมัน
ครับ
เมนูอะไรครับ
เราไปเปิ้นคนบักเกาเปิ้นเอากับเกลือกินกับข้าวนึ่งนะครับ
อ๋อลำ
ล้ำครับผมก็มักเอาไปลวกก่อนเนาะ
ครับครับ
อ๋อ
ว้าว
คล้ายๆกับบักเกิมเนี่ยเนาะ
บักเกิมเนี่ยละบักเกิมนี่คืออย่างครับ
หน่วยบะใบบะเกิมเปิ้นห้องค่ะถ้าเป็นภาษากลางเปิ้นห้องว่าหนามเลียบ
หนามเรียบ
ฤดูกาลมันจะออกครั้งหนึ่งอร่อยครับหนามเลียบนี่ล้ำ
ครับครับ
เดี๋ยวแหมรอบจะพาคุณเบียร์ไปขึ้นหนามเลียบ
ได้เลยคุณไอ้บอย
ว้าวรอมันหน่วยกันเนาะ
ครับต้องมากับเสียบอยบ่อยๆนะจะได้ความรู้ <laughs> เข้าป่าเข้าดอยครับ
เข้าคู่อย่างเดียวครับ
เดี๋ยวตามคุณพ่อยังไปเก็บดอกปิ้งต่อนะครับเนาะครับนี่ว้าว เดินดีๆนะแต่ว่า <laughs> อย่าลืมพี่นกเอี้ยงนะ พี่นกเอี้ยงนี่ลื่นจนเป็น character ไปละ ครับ
คือต้องเอียงกับหูตัวกำเลย
<laughs> เมื่อกี้พากันยืนตรงสะพานไม้ลำธารน้ำครับเกือบล่มเมื่อกี้นี่ <laughs> ใช่
แต่ละคนนี่หุ่นดีนะครับมือกลางหัว อันนี้ไปทีละคนนะครับ
ไปทีละคนนะครับเพราะว่าสะพานไม้เขาเล็กนะครับ นี่ร่องรอยการแกะหนอนะโอ้โห ชอบน้ำลำธารนี่ใสมากเลยอยู่หลังบ้านของคุณพ่อนะครับนะครับ อ๋อเอาล้างแบบนี้เนาะได้
เดี๋ยวหนังไทยกันนะ
ครับ
เดี๋ยวกำลังเอามาใส่
เดี๋ยวพ่อเพิ่มไปหา
ใจไปกู
ทำการล้างก่อนนะครับนะครับ
บอกเลยก็ค่ะ
บอกเขา
โอ้น้ำใสมากเลยอ่ะ พ่อบอกว่าบริเวณนี้จะมีปลากั้งเนาะ
นี่ฮะ
ครับ ปลากั้งปลาบนดอยเลยครับ
ข้ามล่างมันจะมันต้นหมอกผม
ครับ
อ๋อ
ทำการล้างนิดนึง
ล้างแล้วก็จะสวยขึ้นมาหน่อย
ครับ โอ้
อ๋อไม่อ่ะ คนเก่ามัน จะเวลาแก่กินแล้วอย่างที่มันจะเอาไม้มันจะจ้าหรอมันจะเขามิ้นเนี่ยเขามิ้นมันจะปน แกง
ครับ
อ๋อ
คนอ่ะมันต้องกลับมาฝนก็ได้ <laughs> ฝนกับเนี่ย
อืม
ของขมิ้นใช้มันเกียงแบบปลูกป่าเพีย
ผมขมิ้นได้
อ๋อ ครับ ล้างก่อน
ผีโบราณเนาะ
ก็ หาอยู่หากินกับธรรมชาตินะครับนะครับ พ่อครับแล้วกว่ามันจะโตเป็นเถาวัลย์เลื้อยขึ้นไปบนต้นไม้เนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
ก็มันประมาณ2 ปี 3 ปีเนี่ย
2-3 ปีกว่ามันจะเลื้อยแล้วก็ออกลูกให้เรานะ
เลยไป ก็เลยไปเรื่อยๆอย่างนี้
อืมครับครับ
เลย
โอ้ เจอลูกแปลกๆตลอดนะครับพวกเราครับ ยังไม่หมดนะเดี๋ยวเราจะไปหาดอกปิ้งต่อเนาะ
จ้า
ล้างลูกมะกิ้งก่อนหรือบักกิ้งนะครับ
ค่ะ
ก็แปลกนะเนี่ย เอาไปปลูกไว้เหรอ
นี่คุณพ่อบุญยังบอกว่าจะเอาให้เราไปปลูกที่บ้านนะครับเอาไปปลูกที่โป่งกลุ่มเนาะ
ใช่
ครับเป็นพืชพันธุ์ที่แปลกนะครับนี่ เขาจะเป็นเถาวัลย์เลื้อยไปกับต้นไม้ใหญ่นะครับโอ้โหใครว่าไปปลูกที่บ้านนะ
ค่ะ
<laughs> ครับ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนเมล็ดที่เราจะทำอาหารในวันนี้นะครับ
เอาเลื้อยขึ้นต้นมะขามค่ะ
โอ้นี่เยอะเหมือนกันนี่แหละ พอหนึ่งมื้อเนาะ ครับ
เกิดมาไม่เคยกินนะ
อ่ะ ไปเก็บดอกปิ้งต่อดีกว่าครับ
โอ๊กโลก
ตามคุณพ่อบุญยังไปเก็บดอกปิ้งต่อนะครับ
เออไปไหนรอป่อง
ครับ
ของคุณละ
ข้ามสะพานเล็กๆนี้ไปนะครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ลองหล่นนะไพวา <laughs> ครับ
โอ้พริกก็มีนะ
โอ้สะพานเล็กนะครับ
มีทุกอย่าง
อ่ะ โอ้
อะไรอ่ะ
เม็ดกาแฟ
คุณพ่อจะใช้ไม้ยาวเพื่อที่จะเกี่ยวเอาดอกนะครับวันนี้เมล็ดกาแฟตากแห้งเนาะ
เม็ดกาแฟ แตก
ดีแล้วครับ
มาดีแล้วอันนี้
อ๋อนี่เสียแล้ว
<laughs> โดนน้ำเข้าใส่มันไก่ไปหมดแล้ว
นี่ค่ะ
โอ้เสียดายเนาะครับ
ไป
โอ้มีต้นอ้อยด้วยครับ
ได้เลยเหรอ
ก็จะใช้ไม้เกี่ยวนะครับเพื่อที่จะเอาดอกปิ้งไปทำอาหารนะครับนะ
โอ้ต้นนี้เลย
อ๋อต้นเป็นแบบนี้เหรอคุณพ่อ
ต้องใช้เกี่ยวลงมา
โอ้ ใช้ไม้เกี่ยวเอานะ
อ๋อ
ครับ
เขาอาจจะเอาที่เป็นดอกนี่กะค่ะ
อ๋อดอกนี่ไง
หักเลยดีเลยดีลงแก๊สเลยดีตรงนี้ดีตรงนี้
นะตรง นี่ นี่กะ
อะไร
ครับ
ช่วยเลย
อ่า
โอ้ขอดูหน่อยนะไพว่าเป็นแบบนี้นะครับนะ
ดี
ใช่
ครับ
สวยอ่ะกินได้เหรอเนี่ย
ได้กินได้
เออ โอ้แปลกนะเนี่ยอันนี้กินได้นะครับเนาะ
กินได้วะ
เอาไปลวกนะพ่อเนาะ
ลวก
ว้าว
ค่ะ ว้าว
ถือว่าเป็นวัตถุดิบแปลกทั้งสองชนิดเลยนะครับ
อืม เอาไปลวกแล้วก็เอาไปยำใส่ยังก็
ยำใช้หมูบดผัด
ครับ
เออมีหมูบดเหรอ
เป็นหมูอะไรเนี่ย
ครับ
ทำไมเตาเนี่ย
อันนั้นคือแกแล้วก็
เอาหมูบด
ใช้เยอะไหมครับพ่อ
ค่ะ
บดพูดแกแล้วกะ
ใช้เยอะก่อน
อันนั้นแกแล้วก็ค่ะ
อันนี้แกละ
พอทำกินหนึ่งมื้อ
อันเนี้ย
พูดเถอะหมอสบายลองก็ได้เหรอเออลุงจะสุก
แกละ อันนี้ลวก
แกแล้วต้องเอาประมาณนี้นะ
แก่แล้วนะ
ได้ไม่ได้
ครับขอดูนะฮะ
เอาจะนี่
อ๋อ
ถ้าเอาจะนี่
ครับอ่ะ
คุณพ่อเกาะลงมา
คุณพ่อบุญยังก็เกี่ยวให้เราละครับ ดอกปิ้งนะครับ ชื่อของจองของจอง <laughs> นี่ เอาไปลวกนะพ่อเนาะ ว้า
ลวกจิ้มน้ำพริกเดียวอ่ะ
นี่นะ ครับ
เดี๋ยวลวกผมหน่อยๆแล้วจิ้มน้ำพริก
เดี๋ยวเราเก็บกันไปเรื่อยแต่ชอบลำธารไหลผ่านตรงนี้มากเลยอะเสียงไพเราะสนอหูเหลือเกินครับ
ไม่มาก
ว้าว
ว่าเนี่ย
นี่นะครับนะถ้าอย่างนี้กินได้ไหมพ่อ
เนี่ย
แบบนี้ได้เนาะ
เอา อะไรนี่ไปยำเลยเนี่ย
แบบนี้เอายำเลยนะ
เอาไปลวกนะลวกแล้วก็มาปั้นน้ำออกแล้วก็ไม่ยำ
ครับ แบบนี้ก็กินได้เนาะแบบเป็นตุมๆนะ
นะ ตุ้ม
ครับ เก็บก่อนครับ โอ้โห พืชพันธุ์แปลกนะครับไอ้บอยกินบอยกันนี่
เหมือนเตือครับ
มันเหมือนเตือเนาะ นานๆทีกินครั้งหนึ่งนะนี่ครับเก็บก่อน
กัน
โอ้โหสวยงามครับพี่บอย
กล้องต่อ ครับสวยงามแต่หมดขนาดหมดยังมากครับ
โอ้โหหมดเยอะเอาหมดออกก่อนครับ
อันนี้รับรองว่าอินทรีย์แน่นอนครับ
ครับ
หมดไตหยาบๆครับ
ปลาแก้วมันขนาดนะปลาแก้วนะ
ปลอดจากสารพิษครับ
ถ้ามันออกมามันก็เอาไปแกะไปนี่แหละลวกละ ลวกแล้วนะ
อ่ะเกี่ยวต่อเนื่องเลย
แปลกดีเนาะเรียไหม
ครับ
น้องเด็ด
วันนี้ต้องขอสูตรโบราณโบราณคุณลุงกับคุณ
เอ๊ะ
อันนี้
ป้า
นี่
สวยดี
อันนี้งาม
โอ
ว้า
เก็บเลยโอ้สวย
้ โอ้
ใส่ตะกร้าเลย
งามอ่ะ
เดี๋ยวถือ
ๆครับ
อันบนนี่ได้หรอไง
โอ้ ถือไว้ก่อน
ถึงเหรอฮะ
ก็เป็นการหาอยู่หากิน วิถีชีวิตคนบนดอยนะครับ คุณพ่อบุญยังก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมากเลย ครับนี่เกี่ยวก่อน
โอ้ฮักเบียถ้าบ้านเฮาหมูหัวกินได้เนาะ
ใช่บ้านเราไม่รู้ว่ากินได้นะ นี่ถ้าไม่มากับพี่บอยไม่รู้เนี่ยครับ
กินได้เนี่ย
ครับนี่ ว้าว
กินอันนี้เปิ้นบอกกินกันบ่เด้อไอ้บอยนี่นะ
<laughs> แปลกครับแปลก ครับ
แต่ว่าเขากินของอย่างนี้มันจะมีสมุนไพรหรือยังเนาะ ถ้าเป็นสมุนไพรเนาะ
ครับ
ขมก็ค่ะ
ผม
ผมหน่อยๆเนาะ
หน่อยๆลวกไง
โอเค
ครับ
แต่มันย่ำเตาลิ้นไหมเนาะ
อ๋
อ่
ครับ
แค่หน่อย
อ
า
เมล็ดไม้หรือว่าเพกาจะขมกว่าครับ
เรียบร้อยไป
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยต้องขอขอบคุณคุณพ่อบุญยังนะครับนะที่พามาเก็บลูก
อันนี้เยอะกว่า
ดอก
มะกิ้งเนาะหรือว่าดอกปิ้ง
แม่กิ้งแล้วก็ดอก ปิ้ง
ดอกปิ้งใช่ใช่
ดอกปิ้ง
ครับแล้วก็ขอขอบคุณน้องไพวาที่ร่วมมาเป็นสีสันนะ
ค่ะ
และที่ขาดไม่ได้คือพี่บอยเจ้าของแบรนด์ภูลังกา
ครับผมเอาเห็นหน่อยครับเนาะ
ครับ
เอาให้หน่อยเอาหน่อย
ได้เลยครับ
ครับ
มีเพจใช่ไหมครับเด้งหน่อยปุ๊บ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 เพจ
กาแฟภูลังกาบ้านเทพเสด็จครับ
จัดไปครับพี่บอย
ครับ
ครับไปคุณเอี้ยงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ
สวัสดีค่ะสวยมาก
ใช่ครับ โอ้ดอกนี้สวยไพวะ <laughs> ครับ